ห้า
เย้
หก
ตา
เจ็ดแปดเก้าจิ๊บ
เก่งมากไปอย่ากวนอย่ากวนโกจินะไปเล่นกับพ่อเลยไป เราจะนอนละ
พ่อ
ฉี่เสร็จยังลูกหนูล้างมือยังเมื่อกี้
หนูเป็นคนเช็ดตูดเช็ดอะไรให้
อยาก อยาก โอ๊ย
นั่นเบิร์ดีมันจะตกมันจะหล่มลูกเฮ้ดีเฮ้ดี
บอกพ่อซิว่าให้น้ำตาลหันหน้าไปเวลาฉี่
น่ารักทุกคน อันเซาอพาร์ตเมนต์อยู่พี่น้อง
นี่ค่ะ
อพาร์ตเมนต์เป็นอพาร์ตเมนต์
นี่น้ำตาเป็นแฟนค่ะ
เป็นบ้านหลังใหญ่อะ แฟนคนไหนอะ
ไม่รู้
เหรอนั่งกับพ่อมาทางนั้นนะ
ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้
มาเราเรียกซิวันพรุ่งนี้ไปฟูจิฟูจิไหมนี่
คือ คือ
สิไปฟูจิฟูจาบอภูเขาไฟใจฟูจิ ไปบอ อ้าวเกี่ยวนั่นนี่ไหม อ่าพูดร้องเพลงอะไรนะ
กุศบา
วันอาบูซาบากันหนึ่งสองสามบุษบาตากลมไรผมยาว
กลุ่มใหญ่ เจ้า
เติบโตเป็นสาว
เป็น ข้างไหลพอ
อ้าว
ให้ใครใคร ยอ
อ้าว
สบา ชู
อ้าว
ความเคลื่อนเกิดใคร
อ้าว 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 หนาววันนี้หนาวไหมเป็นอ๋อนอกเป็นหนาวสั่นๆไหม ระวังหัวโขกเอ้ยมุดเข้าไปดิลูกอีมุดเข้าไปดิเปล่าดิ
นี่มันมัน
ว่าอะไร
มันมีที่กั้นอยู่นะ
ไม่ใช่กั้นมันเป็นที่เก็บกระเป๋า
หนึ่ง หนึ่ง
เอาลูกเอ้ยแต่กู
ไปกระโดดกระโดด กระ ไปกระโดด
ปลาชม
กระโดด
ปลาชม ยุคแต่ญี่ปุ่นหนาวเราได้พี่น้อง อันนี้เปิดได้ปะเนี่ยมันเป็นวิวอย่างนาเตียเนี่ย
อันนี้เป็นลมลมออกเฉย ลมเข่าหนาได้ดีเลย
โอ้ ญี่ปุ่นจ้า
เป็นแบบคนนั้นหรอ
ญี่ปุ่นจ้าอันนี้ข้างนอก
ปะแล้วก็เกี่ยว
บรรยากาศข้างนอกจ้า
เนี่ยเราขันเรียนลงไปออก
มีตำรวจวิบอด้วย นาตีบนแต่ละหมอหมอห้อจอดเนี่ยเขาให้จอดเยือนบ่
เป็นของโรงแรมนะ
จังหวะ
เราจอดที่
อากาศหนาวหนาวพี่น้อง
เราจอดมองมองนี้ไม่ติด ไม่ได้คือศิลาปีเนาะมันแห้งเลยใช่ไหม เริ่มหมดแรงไม่เจนนี้นะ
เมื่อสมในของที่ฉันกันเลย หรือว่าถุงขี่ซื้อถุงอุ่นจีมันอ่อนบ่ บ่บ่บ่ถือกินบ่
ไปกินเยอะสมๆเยอะ มันมันมันก็จะสิ้นไปเรื่อยๆมันเริ่มแบบตั้งแต่เขาเปิดนี่ระบายอากาศนี่ลูกหูนี่
เปิดมองได้เออแฟนดู ไลท์
ไงเดี๋ยวระบายอากาศก็
พ่อดูสิ สวยปะมีที่นั่งด้วย
เรื่องติดน้ำส่งบ่ส่งมันซึมบ่บ่ซึมมั้ง
ก่อนนะ กินนั่นแหละเดี๋ยวมันเดี๋ยวเปิดระบายกันระบาย
ต้องเพิร์สต้องเพิร์สต้องไปฝากทีมอะไรเนาะอันนี้นี่ถุงขยะบอลในตู้เย็นนี่อันนี้
ตู้เย็น
ในอันนี้อันนี้
นี่เราเปิดแค่ฟอกอากาศเบอร์สามเลยไหมล่ะ
เออ
จะได้ฟอกกิน
หมอของเขาก็ไม่ได้สู
เอ
แกด่ากับพี่ซื้อเขาแถมอะไรมาให้ไหม ก็แถมให้
ทุกทุกวอลเล็ตมันสามารถใช้ชีวิตตามได้เลยวะ
น่าจะได้มั้ง
A E I O U
เบอร์เบอร์สาม
I O
ฟอก
U
อากาศ
E U I
พักผ่อนไปหน่อยฉันจะออกไปอีกด้วยนี่
O
ฉันจะออกไปอีกอันนี้ฉันเหรอ
U
ของเธอเหรอ
U
นี่นี่ของใคร
เออ
ของคุณหรือเปล่าเรื่องของ
A
เออของนี่
ของกู
E
เท่าไหร่
I O
ซื้อมาอย่างดี
A
เสียบปลั๊กไหนก็
E
แต่ว่ามันมีปลั๊กอันนี้เอามาเสริมอยู่ก็ดีอยู่
O
ปลั๊กสามหัวสองหัวสามหัวไป
A I O U
ยังไม่เห็นหิมะเลยพรุ่งนี้ครับ
J
พรุ่งนี้ เมื่อนี้เมื่อไหร่ใครกินขนมไหมครับ กินขนมไหม
ไม่กิน
<laughs> พอกินเด้อ
เดี๋ยวอยากปีนครับ ตกกระปรก
ถ่ายประเทศเขาให้คนดูมากๆ ประเทศนาประเทศ ลงวันนี้ลงสนามบินนาริตะ มาเมืองโตเกียว สนามบินนาริตะเมืองโตเกียวพี่น้อง ไหนไหนใครจะแปลใครจะแปรงฟันนี่ ให้ตาไปแปรงฟันดูมา
แปลกก่อน
แปรงฟันมาดูมา แปรงฟันของญี่ปุ่นไหมนี่ป๊าด ลองดูไหม
มา มามาพ่อพ่อแปลมาให้หนูเอา เอาเอาเผ็ดเผ็ดมาให้หนูให้
ให้ง่ายวะ
บอ
ให้บ้างง่าย
เกือบเกือบร้องไห้เลยพ่อ
หนูน่ะร้องไห้เหรอ
ไม่ใช่ร้อง
อันนี้ต่อไฟอยู่ไหมน่ะ
ตัวของมึง
แต่เดี๋ยวมาหลังก็เอาเอาไอโฟนไปก็ได้
เอาอย่างไม่เอาอย่าง
ต้องพวกหายากเราให้เราเบิ่ง เบิ่งเลย แล้วโทรเค
<laughs> สีต้องไปโทรหายายพี่น้องเอออยากให้ยายเบิ่งเมืองนอกน้ำ
วิดีโอคอลไปแล้วได้สมุนนี่นะ
เออวิดีโอคอลไปหายาย เกี่ยวเกี่ยวมานี่มา มามาแปรงฟันมาลูกมา
รหัสอัน
มาแปรงฟันก่อนมา เดี๋ยวเร็วบ๊ายบาย เอาอันนี้ขึ้นไปหนาวๆ
มันเป็นกระบอกอากาศมันเป็นร่มร่มธรรมดาแหละ
ที่
เออ ร่มมันเย็นอยู่เลย มัน
เร็วๆ
ตาที
ไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดหอม โตเกียวอยู่ไหนลูกอย่าขึ้นไปนะตกนะลูกนะ อ่ะแฟน
โอเค
ค่ะ
ไปหาน้อง อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
อ่ะแป้ง มีอันนี้แล้วตีเขาเอาไปจีบข้างล่างเลย ฝากร่วมเหมือนมันไม่หมดของน้ำร่วมนะ
จ้า จ้า
ครับผม เกียวจะเกียวจะอันนี้ไหมแปลงไหม
แม่
แปลงไหมครับ
แม่ อืม
อ่ะเกียวเดี๋ยวไปเอาให้ เอ้ยยังอยากใส่ของอีฝรั่งไอ้ของอีคุณโอ้ลูกกูไงไงไง อย่าไปลูกอย่าไปให้น้องทำได้มันอยู่ใกล้
เฮ้ยเราเถอะ
เออไม่เห็นหน้าหนู
เห็นปะล่ะ มึงเสียไหนมันเห็น
อ่า อ่า
อย่าฝากพันในใช้ยา รหัสหูล่ะเขาเขาได้ปะล่ะ
บ่หุ่นหรอกเดี๋ยวเขาเอาเอา ได้ยินเด้อ
เดี๋ยวกูส่งไปให้ในโทรแชท
โอเคอันนี้มันต้องมาขาขาข้างไปเสียงแล้ว สิมาที่ เอา
อะไรล่ะ
ปิดปิดเครื่อง
อืมอันนี้หมดเลย
เนี่ยว่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาเครื่องนี้
บ้วนปากทิ้งไป หนูน้ำในแก้วไหมล่ะ พ่อทำให้ โอ้ยน้ำคือร้อนใช่ปะ ไอ้น้ำคือเย็นใช่ปะ เอาเนี้ย นี่บ้วนเสร็จแกะสวดบ้วนเท่านั้น ได้ไหม
ฉัน เฮ้ยร้อนมาก
ร้อนเหรอ
ร้อนมาก
อืม
เห็นหรือยัง
ได้ไหม
ไม่ทัน
เย็นไหม เดี๋ยวเราเอาแขนเสื้อขึ้นก่อนลูก เลยแต่ไม่ได้อาบน้ำแล้วนะน้องจะอาบน้ำแล้วนะวันนี้นะ
โอเค
ไปข้างบนข้างบนไหนครับข้างบนครับ โอ้ยเก่งจังเลยยี่ยี่ยิงสั้นหน่อยยิงเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะให้ดูพ่ออืมเงี้ยอืมโอเค อ่ะอ่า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  อ่า ไหนดูข้างบนสิข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นอนไม่นอนไม่นอน
มีนอนมีนอนมีนอนอ่ะใส่นี่ค่ะเสร็จแล้วใส่นี่ค่ะเอาเอาแปรงใส่นี่วางใส่นี่ ค่ะ โอเคอันนี้ของโตเกียว โอเสร็จยัง เสร็จแล้วเช็ดนี่ค่ะเช็ดนี่เช็ดหน้า
ดูชุดเอง
โอเค โตเกียวเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วโอเคเอาบ้วนปากครับผม
ทุยทุยทุย
พุยพุยพุยห้ามกลืนนะ เอาลูกใครก็กลืนบ่ดิ มันหรือว่าให้ได้กินนี่เดี๋ยวเกโล
ทุยทุย
เห็นนะดู โอเค ห้ามกลืน เอา คือว่าขอปาก มันกินน้ำเสียดิเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยดูเกี้ยวเกี้ยว เอา
เสร็จแล้ว
โอ้ยเนาะ โอเคเสร็จยัง เอาแปะอีกนึง แปะอีกนึงเร็ว อีกนึง มันแอร์มันแอร์องศานี่เป็นหนาวหนาวของน้ำ ของน้ำเป็นหนาวหนาวเสร็จยัง อืม เบิ้ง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  อ่ะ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 อ้วนอ้วน พอแล้ว พอแล้วเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วลูก ไหนผ้าหนูอยู่ไหนลูกนี่บอก พอแล้ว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  หนาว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 มันจะเป็นใคร หนาวสักงักนี่ ไปดูไป ไป แปลงไปพิธีครับผม
เบบี้พิธีครับผม เบบี้พิธีครับผม
เอาลงมา
เบบี้พิธีครับผม ผม
มาออกมา มาเลยมาเลย
จะเอาไป
ลูกแขมูจากบวนผักก็เรียกคืนเนาะซะ นาตีบอกให้เอาไปทีพยาไม่อยากไว้ดิอยู่ โอ้ยบักอันนี้ก็ได้ครับ อะไรอะโทรศัพท์โทรศัพท์ใครหล่นหรอ โทรศัพท์นัตตี้หล่นแล้วโอ้ย
ต่อ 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 จะใส่มาตัดมาก่อนตัด ตัด ตัด ตัด
อะไรลูกคุยให้สิเร็ว ให้ตานุกอันนี้ไหม มัดผมมาลงมา
แต่มาก่อ
มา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 
น
ผมอึ้งยึงอึ้งยึงน่ะนะ มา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 
มา
เร็ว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 
มากัน
สิมาผมให้นี่มา ใส่ถุงยางเจ้า
อันนี้
อย่าปีกมันจะตัวหนูมาหนูมาลูกมาผมกับลูกบางนิดนึงมาเร็ว นิดเดียวลูก